ธีการปรับไฟนะคะ เราเปิดให้แรงสุดเลยนะคะ พอเปิดแรงสุดแล้วนะคะ เราจะเริ่มปรับไฟเอาดูตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งปรับนะคะ ชี้ให้ลูกค้าดูอันนี้อธิบายละเอียดแล้วนะ ถ้าตรงเกลียวเขาไม่ตรงกันไม่ต้องซีเรียสนะคะเขาจะเป็นประมาณนี้แหละนะคะ อ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่ติดกับไส้นะคะเขาประโยชน์เขามาเพื่ออะไรก็คือว่าเอาไว้ปรับ ปรับลมนะคะ หมุนเปิดไฟแล้วมองดูนะคะหมุนพร้อมกันทั้งสองอันเลยนะเดี๋ยวนะคะช้าๆเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งรอก่อน นะคะ หมุนทั้งสองเลยนะไม่ใช่หมุนอันเดียวนะคะเปิดไฟแรงๆเลยแล้วก็มองดูนะคะแล้วก็หมุน หมุนตรงเนี้ยตรงนี้นะคะตรงนี้ นะคะหมุนแล้วมองดูว่า อ่ามันได้เป็นแก๊สที่ เราพอใจหรือยังนะคะเราจะเห็นในมุมนี้ถูกไหมนะคะแล้วก็หมุน หมุนปุ๊บปุ๊บหมุนนะคะปรับ แค่นั้นนะคะถ้าได้ไฟที่ต้องการแล้วนะคะเราก็ไม่ต้องปรับอีกนะคะ อืมมันก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะอ่าปรับตัวนี้ให้ดูค่ะ หมุนที่เดิมเปิดไฟแรงๆหมุนที่เดิม หมุนทั้งสองเลยนะหมุนทั้งสองฝั่งเลยค่ะซ้ายขวานะ เราก็จะได้ไฟที่ อ่าเป็นเปลวไฟตามต้องการแล้วนะคะถ้าลมแรงก็อาจจะมีปลิวนะคะปลิวตรงฝั่งที่ลมเข้านะคะเราก็หาเป็นที่กั้นลมใส่เพิ่มเติมได้นะคะแค่นี้เองนะคะ อ่ะ แล้วเวลาที่ปิดนะคะเดี๋ยวให้ปิดให้ดูปิดให้ถูกต้องนะคะ ปิดเวลาปิดเราบิดทวนกันนะคะ บิด อ่าทวนกันแบบนี้นะคะบิดให้สนิทเลยนะ อย่าปิดไว้แค่ครึ่งเดียวนะคะ หมุนให้แน่นทุกครั้งแบบนี้นะคะเวลาที่เราปิดแก๊สนะ เสร็จเรียบร้อยนี่คือวิธีการใช้งานค่ะ ตัวนี้ยังขาวๆอยู่เพราะว่าเป็นของใหม่เป็นเหล็กของใหม่นะคะกระทะเหล็กทุกชนิดถ้าถ้าเผาแล้วถ้าโดนไฟสีจะเข้มขึ้นนะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็นเครป เป็นกระทะที่ผัดอาหารเป็นกระทะอ่า ขนมครกโรตีนะคะ กระทะที่เป็นเหล็ก นะคะเผาแล้วสีจะเข้มขึ้นเพียงแต่ว่า เตาเครปของเรามันสวยกว่าชาวบ้านเขาแค่นั้นนะคะเขาทำออกมาแบบ เงาวับแบบนี้นะคะเราเอาไปเผาแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเอาทำไมมันดำขึ้นนะคะนั่นเป็นเรื่องปกติของวัสดุที่เป็นเหล็กนะคะ อืมทำความสะอาดดีๆดูแลรักษาดีๆนะคะกระทะของเราก็ยังจะคง ความเงางามแบบนี้นะคะเพียงแค่ว่าสีของเขาจะเข้มขึ้นแค่นั้นค่ะแล้วก็ด้วยตัวกล่องที่เป็นสแตนเลสนะคะเราทำความสะอาดนะคะดีๆมันก็จะยังคงความเงาแบบนี้นะคะไม่เป็นสนิม วัสดุแข็งแรงทนทานแบบนี้เลยค่ะ นะคะเหมาะแก่การนำไปใช้ประกอบอาชีพนะคะก็คือลงทุนทีเดียวก็ใช้ของดีไปเลยนะคะ ถ้าถูกใจเป็นชุดนี้นะคะ สามารถแคปภาพไว้นะคะ แล้วติดต่อเรามาได้เลยนะคะ หรือ เพิ่งอ่าเคยเจอนะคะ ร้านของเราเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ยังไม่รู้จักเราก็สามารถติดตามกันไว้ก่อนนะคะ ดูกันนานๆ ดูจนกว่าจะมั่นใจนะคะ มั่นใจแล้วค่อยทักมานะคะ อ่า ยังไม่มั่นใจก็สามารถติดตามกันก่อนดูกันก่อนได้ค่ะ เราจะมีงานเตารีวิวนะคะ การประกอบงานเช็คงานให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ อัปเดตให้ทาง ช่องทางของทางร้านให้ชมเรื่อยๆนะคะ ถูกใจเป็นตัวไหนก็สามารถ ดูกันเรื่อยๆได้นะคะ สะดวกแล้วก็มั่นใจแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมแล้วก็ค่อย ทักมานะคะ ใช้บริการทางร้านได้นะคะ ทางเรายินดีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านค่ะนะคะ ขออนุญาตแจ้งในส่วนของการชำระค่าสินค้านะคะ เราจะมีการชำระให้เลือกนะคะหนึ่ง จะเป็นการโอนซื้อทั้งหมดนะคะ ก็คือค่าของตามที่แจ้งแล้วก็รวมกับค่าส่งนะคะ ก็คือโอนซื้อนะคะ หรือไม่สะดวกเป็นการโอนทั้งหมดนะคะ สามารถเลือกเป็นรูปแบบการจ่ายหน้าบ้าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ จ่ายหน้าบ้าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะคะ ก็จะเหมือนการเก็บเงินปลายทางก็คือว่าสั่งงานเรามีการขอมัดจำก่อนนะคะ มัดจำก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจ่ายที่หน้าบ้าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ เรามีการขอมัดจำ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนทุกงานนะคะ ทุกเคสนะคะ จะไม่มีการเก็บเงินปลายทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นนะคะ เพราะว่าของเรา อ่ามีรายละเอียดค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะคะ ถ้าเป็นการเก็บปลายทางตีไปตีกลับอย่างนี้นะคะ ของเราจะมีการอ่าบอบช้ำแล้วก็เสียหาย แล้วก็มี อ่าเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ มันจะทำให้สูญเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเน้นเป็นว่าเน้นทำ ทำงานให้กับลูกค้าที่ มั่นใจแล้วก็จะรับของจะซื้อขายกันจริงๆนะคะ เพราะว่าเรามีเคยมีในกรณีที่เราปล่อยให้เก็บปลายทาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการตีกลับมานะคะ ในอดีตนะคะ ซึ่งเราก็ปิดการเก็บเงินปลายทาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรูปแบบนั้น เพราะว่ามีคนสั่งเล่นก็มีนะคะ ของเราน้ำหนัก เตาหนึ่งตัวน้ำหนัก สิบสองกิโลนะคะ พอแพ็คใส่ลังแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่าจัดส่งก็ค่อนข้างสูงอยู่ เพราะว่าของมีน้ำหนักนะคะ ถ้าตีไปตีกลับก็ทำให้ของเราช้ำแล้วก็ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไปโดยศูนย์เปล่านะคะ ในเรื่องของการเก็บปลายทางนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ อ่ามีการขอมัดจำ สำหรับท่านที่สะดวกจ่ายที่หน้าบ้านอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็สามารถใช้บริการเราได้นะคะ อ่า ตัวนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะชอบตัวไหนแคปภาพไว้นะคะแล้วติดต่อเรามาได้เลยค่ะทางเรามีของพร้อมส่ง สั่งวันนี้ก่อนร้านปิดนะคะเราส่งของให้รอบพรุ่งนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็รอของนะคะมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศค่ะ สามถึงห้า วันทำการได้ของนะคะก็เราก็ปล่อยให้ขนส่งทำงาน สามถึงห้า วันนะคะคนขายทำงานสองวันค่ะสั่งวันนี้นะคะ ส่งพรุ่งนี้นะคะขอเวลาทำงานสองวันหลังจากนั้นรอขนส่งทำงานอีก สามถึงห้า วันทำการนะคะมาตรฐานแบบนี้นะคะทั่วประเทศเราเลือกเป็นขนส่งที่อ่า เป็นขนส่งที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ว่า อ่าความเสี่ยงในการ ของหายของชำรุดหรือว่าอะไรปัญหาในเรื่องของการจัดส่งพวกนี้มันจะน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว อ่าทุกอย่างเราเลือกให้นะคะเราเลือกให้ เป็นอย่างดีแล้วนะคะว่าอ่าคนส่งตัวนี้สามารถทำงานให้เราได้แบบ เป็นไปตามมาตรฐานนะคะแล้วก็จัดส่งถึงปลายทางแบบสวัสดิภาพนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าถูกใจแล้วก็ มั่นใจแล้วก็สามารถทักหาเราได้เลยค่ะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับอุปกรณ์เครปญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เตาเครปญี่ปุ่น สำหรับเตาเครปญี่ปุ่นเตาอย่างเดียวนะคะถ้าซื้อแค่เตาอย่างเดียวนะคะซื้อแค่อุปกรณ์เราก็ขายของตามคำสั่งค่ะ นะคะ อ่า ซื้อแค่เตาอย่างเดียวนะคะเราจะมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นให้มีใบรับประกันให้นะคะแล้วก็การที่ซื้ออุปกรณ์อย่างเดียวเราก็มีขอบเขตนะคะตามเอกสารนะคะเงื่อนไขขอบเขตแล้วก็การดูแลการรับประกัน อ่า ตามเอกสารนะคะเรายึดตามเอกสารนั้นได้เลยนะคะ ขอบเขตการดูแลนะคะ เราจะไม่ได้ดูแลในเรื่องของการที่คุณเอาไปทำอาหารแล้วก็ต้องไปรับประกันคุณภาพของขนมของคุณด้วยตัวนี้มัน ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของการดูแลของเราแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราขายเตาให้อย่างเดียวนะคะหน้าที่ของเราถ้าของเราไม่ได้มีปัญหานะคะสามารถใช้งานได้นะคะการจัดส่งปลอดภัยไม่มีการชำรุดตัวนั้นก็คือหมดหน้าที่ของเราแล้วนะคะหลังจากนั้นถ้าคุณใช้ไประยะยาวคุณมี อ่าอยากที่จะเปลี่ยนอะไหล่ตัวนั้นเราก็มีอะไหล่ไว้คอย support สำหรับลูกค้าลูกค้าเก่านี่คือขอบเขตการดูแลสำหรับลูกค้าที่ซื้อเฉพาะเตาอย่างเดียวไปนะคะเราไม่ได้ไปดูแลถึงอ่าต้องสอนวิธีการ หมุนอย่างไรเตาคุณมีปัญหาอย่างไรคุณทำขนมแล้วมีปัญหาอย่างไรพวกนี้นะคะเราไม่ได้ไปดูแลถึงตรงนั้นนะคะตัวนี้ก็คือขอบเขตที่เราต้องตกลงกันก่อนนะคะว่าคนขายเตาไม่ได้ไปดูแลเรื่องของคุณภาพขนมของคุณนะคะ อ่า ตามนี้นะคะ ชุดเตาเครปญี่ปุ่นพร้อมใช้งานชุดหนึ่งเตานะคะ เป็นชุดเริ่มต้นทำเครปญี่ปุ่นหนึ่งเตาก่อนค่ะ ชุดนี้มีสายแก๊สด้วยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์หมุน เตาเครปญี่ปุ่นหนึ่งใบนะคะ เลือกขนาดได้นะคะ ถ้าเอาขนาดในคลิปนี้ก็คือขนาด สิบสอง นิ้วแบบที่เปิดหน้ากระทะได้นะคะ หรือเอาขนาด สิบสี่ นิ้วก็ได้ค่ะ มีให้เลือกสองขนาด มี สิบสอง นิ้วแบบนี้ แล้วก็ขนาด สิบสี่ นิ้วที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ หน้ากระทะก็เลือกได้ค่ะ เอาแบบธรรมดาหรือแบบที่เปิดได้ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ เตาของเราเป็นกล่องสแตนเลสนะคะ หน้ากระทะเป็นเหล็ก ไปพร้อมกับวาล์วหมุนแบบนี้ดู pattern งานค่ะนะคะ งานแข็งแรงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในชุดนี้เราให้อะไรไปบ้างคะ มีเกียงนะคะ เกียงคละไซส์ไปแบบนี้นะคะ เกียงแซะขนมแล้วก็ไม้หมุนหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็มีชุดสายแก๊สนะคะ พร้อมใช้งานนะคะสำหรับเตาหนึ่งตัวนะคะ ก็คือสายหนึ่งเส้นนะคะ ความยาวเมตรครึ่ง หัวปรับแรงดันต่ำ เกลียวทองเหลืองนะคะ แล้วก็กิ๊บอย่างดีสองตัวค่ะ ชุดนี้ก็คือเป็นชุดเริ่มต้นนะคะ หนึ่งเตา ได้รับชุดนี้ไปก็สามารถต่อกับถังแก๊สได้ทุกไซส์นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ เรามียางรองขาเตาให้ด้วยนะคะ ชุดหนึ่งเตา ถ้าถูกใจชุดนี้นะคะ สามารถแคปภาพไว้แล้วติดต่อเรามาได้เลยค่ะ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ชอบตัวไหนแคปรูปแล้วก็ทักแชทได้เลยค่ะ ตัวนี้ สิบสอง นิ้วแบบที่เปิดหน้ากระทะได้นะคะ กล่องสแตนเลสนะคะ เกรดงานของเราแข็งแรงทนทานค่ะ ใช้กันยาวๆได้เลยนะคะ ระยะยาวมีอะไหล่นะคะสำหรับลูกค้าเก่าของเราเรามีอะไหล่ไว้คอยอ่า support นะคะ ในกรณีที่ใช้ไปเก่าเก็บแล้วต้องการที่จะเปลี่ยนใหม่นะคะ เรามีอะไหล่ที่ตรงรุ่นไว้คอยบริการกับลูกค้าเก่าของเราค่ะ ตรงนี้เป็นสแตนเลสนะคะ หนาๆแบบนี้ค่ะ หน้ากระทะเป็นเหล็กนะคะ มีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นให้ มีใบรับประกันให้ค่ะ แล้วก็ตัววาล์วนะคะ เรารับประกันให้หนึ่งเดือนนะคะ ก่อนที่จะส่งเราจะมีการเช็คให้ก่อนนะคะ ถ้าเขาโดนความร้อนนะคะ เริ่มเปิดไฟใช้งานกระทะก็จะสีเข้มขึ้นนะคะสำหรับตัวกระทะ ตัวนี้กล่องสแตนเลส นะคะ รักษาดีๆทำความสะอาดดีๆนะคะเขาก็จะไม่เป็นสนิมแล้วก็สแตนเลสสองศูนย์หนึ่งหนาๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ตัวหน้ากระทะ ตัวนี้ด้านในนะคะ ด้านในระยะยาวเรามีอะไหล่ไว้คอยอ่า support กับลูกค้าที่มีประวัติการซื้อกับเรานะคะ ใช้งานของเราก็มีอะไหล่ไว้คอยเปลี่ยนนั่นเองค่ะ วาล์วของเราจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นวาล์วหมุนแบบนี้นะทั้งสองรุ่นนะคะ อันนี้คือแบบที่เปิดได้ และตัวนั้นก็คือเปิดไม่ได้นะคะ ต่างกันตรงแค่นี้ค่ะ เนี่ย ตัวกระทะกับตัวกล่องนะคะ เขา เก็บติดกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะเอาแบบนี้ที่สามารถเปิดได้ระยะยาวเราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็สามารถเอากระทะออกแล้วก็เอาตัวกล่องนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะคะ หรือแบบนี้ก็สวยงามนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะแล้ว ชุดเตาเครปญี่ปุ่นพร้อมใช้งานชุดหนึ่งเตานะคะ เป็นชุดเริ่มต้นทำเครปญี่ปุ่นหนึ่งเตาก่อนค่ะ ชุดนี้มีสายแก๊สด้วยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์หมุน เตาเครปญี่ปุ่นหนึ่งใบนะคะ เลือกขนาดได้นะคะ ถ้าเอาขนาดในคลิปนี้ก็คือขนาดสิบสองนิ้วแบบที่เปิดหน้ากระทะได้นะคะ หรือเอาขนาดสิบสี่นิ้วก็ได้ค่ะ มีให้เลือกสองขนาด มีสิบสองนิ้วแบบนี้ แล้วก็ขนาดสิบสี่นิ้วที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ หน้ากระทะก็เลือกได้ค่ะ เอาแบบธรรมดาหรือแบบที่เปิดได้ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ เตาของเราเป็นกล่องสแตนเลสนะคะ หน้ากระทะเป็นเหล็ก ไปพร้อมกับวาล์วหมุนแบบนี้ดู pattern งานค่ะนะคะ งานแข็งแรงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในชุดนี้เราให้อะไรไปบ้างคะ มีเกียงนะคะ เกียงคละไซส์ไปแบบนี้นะคะ เกียงแซะขนมแล้วก็ไม้หมุนหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็มีชุดสายแก๊สนะคะ พร้อมใช้งาน นะคะ สำหรับเตาหนึ่งตัว นะคะ ก็คือสายหนึ่งเส้น นะคะ ความยาวเมตรครึ่ง หัวปรับแรงดันต่ำ เกลียวทองเหลืองนะคะ แล้วก็กิ๊บอย่างดีสองตัวค่ะ นี่ ชุดนี้ก็คือเป็นชุดเริ่มต้นนะคะ หนึ่งเตา ได้รับชุดนี้ไปก็สามารถต่อกับถังแก๊สได้ทุกไซส์นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ เรามียางรองขาเตาให้ด้วย นะคะ ชุดหนึ่งเตา ถ้าถูกใจชุดนี้นะคะ สามารถแคปภาพไว้แล้วติดต่อเรามาได้เลยค่ะ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ชอบตัวไหนแคปรูปแล้วก็ทักแชทได้เลยค่ะ ตัวนี้ สิบสอง นิ้วแบบที่เปิดหน้ากระทะได้นะคะ กล่องสแตนเลสนะคะ เกรดงานของเราแข็งแรงทนทานค่ะ ใช้กันยาวๆได้เลยนะคะ ระยะยาวมีอะไหล่นะคะสำหรับลูกค้าเก่าของเราเรามีอะไหล่ไว้คอยอ่า support นะคะ ในกรณีที่ใช้ไปเก่าเก็บแล้วต้องการที่จะเปลี่ยนใหม่นะคะ เรามีอะไหล่ที่ตรงรุ่นไว้คอยบริการกับลูกค้าเก่าของเราค่ะ ตรงนี้เป็นสแตนเลส นะคะ หนาๆแบบนี้ค่ะ หน้ากระทะเป็นเหล็กนะคะ มีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นให้ มีใบรับประกันให้ค่ะ แล้วก็ตัววาล์วนะคะ เรารับประกันให้หนึ่งเดือนนะคะ ก่อนที่จะส่งเราจะมีการ เช็คให้ก่อนนะคะ วิธี ที่กั้นลมสแตนเลส เครื่องปาดสแตนเลส ไซส์จะไป แรงดันต่ำนะคะ เกลียวทองเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็สายหนึ่งเส้นนะคะ ความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ อืม และก็จะมีเป็นกิฟต์นะคะ กิฟต์รัดสายแก๊สอย่างดีสองตัวไปนะคะ เรามีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นให้ มีใบรับประกันให้นะคะ แล้วทางร้านรับประกันในส่วนของวาล์วแก๊สให้หนึ่งเดือนนะคะ ระยะยาวถ้าเรามีมีของพร้อมส่งค่ะ สั่งวันนี้ส่งของให้รอบพรุ่งนี้เลยนะคะ ชุดหนึ่งเตา นะคะ ถ้าเขาโดนความร้อนนะคะ เริ่มเปิดไฟใช้งานกระทะก็จะสีเข้มขึ้นนะคะสำหรับตัวกระทะ ตัวนี้กล่องสแตนเลส นะคะ รักษาดีๆทำความสะอาดดีๆนะคะ เขาก็จะไม่เป็นสนิม แล้วก็สแตนเลส สองศูนย์หนึ่ง หนาๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ตัวหน้ากระทะ อืม เนี่ยตัวนี้ด้านในนะคะ ด้านในระยะยาวเรามีอะไหล่ไว้คอยอ่า support กับลูกค้าที่มีประวัติการซื้อกับเรานะคะ ใช้งานของเราก็มีอะไหล่ไว้คอยเปลี่ยนนั่นเองค่ะ วาล์วเราจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นวาล์วหมุนแบบนี้นะทั้งสองรุ่นนะคะ อันนี้คือแบบที่เปิดได้ และตัวนั้นก็คือเปิดไม่ได้นะคะ ต่างกันตรงแค่นี้ค่ะ เนี่ยตัวกระทะกับตัวกล่องนะคะเขา เก็บติดกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะเอาแบบนี้ที่สามารถเปิดได้ระยะยาวเราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็สามารถเอากระทะออกแล้วก็เอาตัวกล่องนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะคะ หรือแบบนี้ก็สวยงามนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะแล้ว